เอาเอา มองหน้างงแล้วสิว่ากูอยู่ไหน <laughs> เห็นปะเห็นบรรยากาศปะ <coughs> ไม่ใช่ประเทศไทย มันคือ Japan Japan บางแสน <laughs> วันนี้จะพาเขาเรียกว่าพา พา baby อะไปเที่ยวญี่ปุ่น ไปสัมผัสความเป็นญี่ปุ่น ไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่น ตามมาดูกัน นะก็คืออยู่ที่ บางแสนนะ บางแสนเขาเรียกว่าอะไรนะ ตลาดตลาดปลา ดูดูดู อ่ะให้ดู เกิดทำไมฮะ
นี่คือบรรยากาศของตลาดปลานะครับผมอ่าอยู่ในบางแสน สไตล์ Japan ใครที่มาก็จับ จี พี เอส มาได้เลยนะ อ่า ตลาดปลาบางแสนนะครับเนี่ยบรรยากาศรอบๆอ่ะตามมาดูกันครับ
ซื้ออาหารทะเล <coughs> ไปกินกันที่ในที่พักเรานะ มาดูดูดูปู ปูไหม ดูปูก่อน ปูอะไรบ้าง เอาเอาอันนี้เหรอโอเคไข่ทุกตัว ไม่ใช่แล้วโอ้ อันนี้ปูไข่นะปูไข่ กี่ตัวนะโลนะ
หกเจ็ดตัว
หกเจ็ดตัวหกเจ็ดตัวก็สิบสิบกว่าตัว
สองโลนะ
โลเดียว ปูไข่ปูไข่ สองสี่ห้า สองสี่ห้าหก อ่ะ ดูนี้ถึงโลยัง มาดู ไข่
ไข่ไข่เจ็ดไข่
ไข่ไข่ไข่เช็คไข่ว่ามีไข่ทุกตัว อันนี้ไม่มี เนาะเอาเรื่องมาใหม่ อ๋อ เมื่อกี้ไม่มีไข่
อันไหนไม่มีไข่อันนี้หา
อ่าเนื้อไข่ ไข่
มีอะไรจะพูดไหม
รอกิน
ทำไมกินปูต้องกินไข่
ไม่รู้สิ การซื้อปูเราก็ต้องระวังโดนย้อมแมวด้วย ต้องเอา
ทำไมอ่ะ
บางทีเอา เคยเจอไง ก็คือเอานี่ไปแล้วก็เอาไปนึ่งอีกอีกชุดนึงนึ่งให้เราเข้าใจไหม ก็เรียกว่าการย้อมแมวเราต้องดูดูดีๆ ดูดีๆเออ เราสังเกตง่ายๆเมื่อกี้ที่แกะแกะเห็นไหม มันจะมีสัญลักษณ์อยู่ว่าเห็นกระดองไข่ไซ แต่เดี๋ยวเราไปดูกัน
ใครที่ผ่านมาจากกรุงเทพก็แวะบางแสนแล้วก็มาแวะตลาดปลาก่อนก็ได้ มันมีหลายอย่าง มันมีขนมของคาวของหวานก็มีหมดอ่ะ ไม่รู้จะกินอะไร อยากกินอะไร
ปลาหมึกไหมกินปลาหมึกไหม
ก็ได้ ไหนอะ
ไม่รู้
อันนี้
เลี้ยวขวาใช่
แต่ว่ามันใหญ่เกินอ่ะ มันอันเบลเลอร์เลยนะ แต่ก็อยากกินเนี่ย
เอามาเลยกินเลยเรื่องมา
เอาอันนี้อันหนึ่ง อันเดียว
แล้วก็อย่างอื่นด้วยดิ
ไม้เดียว อันนี้
อ่าเอาอีกไม้นะ
ไม้หนึ่ง
สามไม้
แค่สามไม้ร้อยนะ
อ่า
เอาไว้นี่เหรอคะ
สามไม้ร้อยกับสี่ไม้ร้อย
สามไม้ร้อย
ว่า ตอนนี้เราก็รอของกินนะสั่งของกินไปทั้งหมดกี่อย่าง มีปู หอยแครงหอยหวานปลาหมึก
สี่
สี่อย่างนะ งบเราอยู่ที่ประมาณวันนี้ไม่เกินเจ็ดร้อยบาทแต่ก็เกินมา นิดๆเดี๋ยวถ้าได้ของกินแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูที่พัก ว่าวันนี้ไหนๆจะมาแบบเที่ยวแบบญี่ปุ่นทั้งที ไม่ว่าจะเป็นที่พักไม่ว่าจะเป็นที่เที่ยวต้องสไตล์ญี่ปุ่น พาก็เรียกพาเบบี พาคนสวยพาคนสวยมาเที่ยวญี่ปุ่น <laughs> โอเคเดี๋ยวไปเจอที่พัก ถึงแล้วที่พักของเราวันนี้นี่ดูเห็นไหมมีที่จอดรถตรงนี้ด้วย อ่ะดูรอบๆนี่มีที่จอดรถนะจอดรถได้ เป็นบ้านญี่ปุ่นสไตล์มินิมอลนี่ห้างกุชชี่ กุชชี่กุชชี่นี่ พามาดูข้างใน อ่ะถอดรองเท้าก่อนนะ เราพามาดูข้างใน มีกุญแจให้ไข อันนี้เราจะมาสวีทกับดาริง เพราะมันมีอ่างกุชชี่ อ่ะเปิดประตูเข้ามา เห็นไหม นี่ กว้างไหมสวยไหม เห็นไหมสไตล์สไตล์อะไรนะคะ สไตล์ Japan นะ นี่ ตรงนี้จะเป็น ซิงค์ล้างจาน มีไมโครเวฟ มีจาน มีอะไรให้เรา มีตู้เย็นให้เรากินข้าวทำข้าวอะไรได้นะ อ่า ห้องน้ำดูห้องน้ำก่อน กว้าง โอ้โห ห้องน้ำเสร็จแล้ว ห้องนอนขาดไม่ได้เลยเห็นปะ ดูห้องนอน กว้างไหม ดู สไตล์ Japan มันอยู่ญี่ปุ่นปะไม่รู้นะไม่เคยไป <laughs> โอเค ฮะอาหารพร้อมแล้ว รับประทานกัน เดี๋ยวกินอาหารเสร็จเราก็จะไปลงอ่ะคุชชี่กัน เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันสบายแบบแค่ไหนนะ ดูดูปูไข่ อุ๊บนี่ไข่เห็นไหมไข่จริงๆ เนี่ย ไม่เอาช้อนเหรอหนู
เอา
เอาช้อนดิตักตักไข่ปู อืมอ่า ไข่ไข่ เนี่ยไข่ อืมอร่อยอ่ะต้องกินตรงนี้มา เออ เออ อืมอร่อย
ปากมันก็จะหากินทุกอย่าง
แล้วก็สวย ใช่แล้วเอามือ เอาที่ไหน สิ อร่อย ตักตัก อ่า หนึ่งสอง ได้กิน อืม การันตีว่าไข่ทุกตัวนะไม่อร่อยร้านกินตรงนี้แค่อร่อย ว้าว นี่คือหอยแครงนะ แต่ เลือดติดๆอยู่ อร่อย อืม โอเค